ก็เดี๋ยว <laughs> จอดกินข้าวกันก่อนครับ ก็ตอนนี้ก็เช้าแล้ววันถัดมาแล้วเมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายเลย นอกจากนั่งกินกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายไว้ หนูรอแม่จัดเซตแหละแม่หนูกลัวกล้องหนูหล่น
กินเถอะไม่ต้องรอแม่ เอาเรื่องบอก
เดี๋ยวน้ำน่ะแม่เดี๋ยวเขาจะกินกัน
เออเอาไปข้างนอก
เออเอาวางไว้ล่าง
เออน่ะก็ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีลูก
ๆเขาไม่กินไก่
กินไปเถอะ
หายไม่กินไก่
กินได้ทั้งนั้นแหละผมบอกเขาต้องนั่น
จะทำหนูร่วงนะแม่
เผ็ดว่ะ เธอตอนเราไปซื้อหมากซื้อพลูให้ยายอ่ะ รู้ไหมว่าพี่เขาพูดว่าไง
เออ
โอ้ยน้องทำไมสวยจัง
อู้ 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 เขาดูพิษแล้วเนาะไม่แกเหรอ
เขาคุยฟังก็
เขาดูพิษ
เขาบอกว่าทำไมขาวขาว
เขาดูพิษโอ้ยเขาก็ชมไปงั้นแหละ แหม
ร้อนซื้อของเปล่า
เออ
เขาว่างี้เราก็ใส่ได้ไหมอย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้ปลาเนี่ย
นี่เองต้องอย่างนั้นเลย
แล้วช้อนมันมีไปไหนเหรอเอ๊ะเขาไม่ได้ให้ช้อนมาแกหรือแม่ทิ้งไปแล้ว
ไม่รู้
เออชอบกินก็จะกินเนี่ย
ยาวมึงก็หนอ
เห็นกินเขา
แต่มึงเอาช้อนมึงมาเอาไหมลูกเนี่ย
น้ำล้างมือเธอ
แม่มากินหรือส้มตำอ่ะ
เออกินสิเดี๋ยว
แม่ลงมาเถอะ ลงมาก่อนแล้วค่อยไปจัด
จะเอาเปล่าเนี่ยช้อนเนี่ย
ไม่เอา
ยายโอ
เอาไม่ได้เอาไหมลงมาลงมาก่อน
ก็ว่ากินข้าวอะไร
ลงมา ลงมาเถอะ
อันไหนแซ่บกอม พี่นี่เฮ็ดน้ำเฮีย มันเลยเบิดนัวสิน้ำเฮียเบิดน้ำนัว
แถวนี้เขาไม่กินเปลือกไม้กันครับ
เราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหัวโค่นต้นไม้
เราเป็นคนอีสาน อันนี้มันสุกค่ะ
เอาสิแบ่งกัน
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
อ่ะว่า แม่วาง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนตะปูปลาละ
มากินข้าวน้ำเดียวแก
เย่เย่
แม่
ปูปลาไหลจะโคกเลย เย่เย่ตำปูปลาไหลจะโคก จ้ะ เดี๋ยวมันสิบพอกัน
มาแม่พอ
พอไปไถล่ะ
ต้องไปได้ดี
พี่อันนี้เอาไว้ทั้งรถหรือว่า
แม่ มาให้แม่กิน
เออ
ข้าวอ่ะแม่
เอาให้แม่นะเอา
เออเออ เออ
เดี๋ยววางไปเลยจะกินใครก็กินแม่ลงมา
เอาแล้ว ตำไทยเพิ่นเด้
ตำบักฮุงน้ำกันแม่
ฮะ ตำไทยคือเพิ่นยกให้เพิ่นโลดบ่มีคนกินน้ำ
อ่ะ
อืม
เพิ่นดิ
เอาไป
ตำไทยแม่กินเลย
แม่กับลงมากินน้ำมูกันไร
มา
ลงมา
จุดแดด
ลงมา
มากินตำไทยยายกินหมูเนี่ยเอาหมูให้ยายหน่อยนี่
ยายบ่กินไก่เด้อ
เอาหมู เดี๋ยวตักให้
บอกทีคนใดไปได้เมียอยู่ บางกระทุ่มนะ
ผู้ใดล่ะ
มันไม่ถึงเลย
อยู่มาได้
เป็นหยังล่ะ
มาหาของกินนี่
เอา
โน่นคู่โน่นลงกระเป๋ากันคู่ลง
อันนี้เพิ่นหาอีหยังนะ
หนูยังยิบไม่ถึงเลยเมื่อกี้
เพิ่นหาอีหยังนะ
หาหอย หอยงามๆตัวหน่อยเนี่ยโลละร้อย ตัวนึง 7-8 โล
ยายอร่อยไหม
ตัวนึงอ่ะ
กินเลย
จุดแดดหน่อยนึง
โลละร้อย
ทางเราเด้อบัด
หิวเข่าเนาะ ความปีค่ะ
ท่องคือสีแซ่บ
แดดก็หิวเนาะ
เขาคิดจะไปมันก็ไปเฮ้ยใหญ่ที่อันนี้แม่เรียกหน่อย
ที่เข่าบ่ล่ะ มาลงมาแม่มาส้มตำแม่แต่
เขาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยเขากินกันแล้วเนี่ย
เพลงหมดแล้วเนี่ย
สปีดน้อยน้อยนั่ง
บอย
บ้านนี่แม่เนี่ยมันแบบที่คนเดียวเนี่ย
ดูแต่ยายนู่น
แล้วช้อนเอาไปไหมนะได้ตักกินว่าช้อน
ไปขับคนเลย เนี่ย
ลองมาจำหุ้งจำนะน้องยกจำหุ้งมา เฮ้ย
พ่อก็กินเด้วางไว้เนี่ยวางไว้เนี่ย
เผ็ดเนี่ย
เออ
แต่อีหยัง
อยากกล้วยซื้อหรอก
พ่อก็นั่งดี
กล้วยกันนี้เหรอหรือกล้วยธรรมดา
ว่าตอนนี้เขาตำ
มีกล้วยตานีค่ะแม่
กล้วยกันนี้
เขามาตำ
อันนี้หยังวะ
กินเลย
จะกินไหมน้ำอ่ะแกะให้
ยายอร่อยไหมยาย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยกินเยอะๆจะได้ไม่เป็นลมสู้ต่ออีก2
เอากินเยอะ
วัน ได้เลยครับ
คุยก็แกง
ไม่มีหา
เธอแก้วเธอได้ใส่น้ำยังเราจะใส่น้ำเปล่าใส่ไปแล้ว
ไปแล้ว อืม
อันนี้มันอย่างนี้
หนึ่งไก่
นี่ขอที่ช่วงนิดนึง
เนี่ยปลาหมึกอุ่นแล้วอ่ะมันจะเย็นอีก
เดี๋ยวจะตังมีก่อน จักบาทใครแย่
50 บาทล่ะ
จ้ะ
เอาเหรอเอาเลยมันเหลือเยอะเลย เนี่ย
ตั้งอันเนี้ย
มันเป็นคนเล่าวไหนล่ะบี
101 101
เราเฮ็ดไว้
คน
ดี
คนบ้านเดียวกันต้นน่ะ
ขอผักอันนี้เพิ่นมาจะกลับ
101เหรอ คนนี้ คน 101เหรอ
เพิ่นโทษหน้ามากินกับปลาหมึกปลาหยัง กินอาหารทะเลนะ มันแข็งหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย ปลามาแกะเนี่ย
แข็งไปแล้ว
ว่ายกุ้งไปเจ้าของฮู้ว่าข่อยว่าข่อยกินกุ้งเนาะ
ไม่ต้องจืดด้วยบ่เนี่ยกุ้ง
กินเพื่อกินทุกอย่าง ได้ แซ่บๆ เอาผักกับกาบเจ้า
ผักมา มันหยัง
อันเดียวกันมาปูปลาร้าเดียวกันมัน
เอาเดียวกันเอา เอานาง
เพิ่นตำบ่คือบ้านเฮา
ปลาแดกมันก็คือ
มันบ่ถึงปลาแดกมันบ่ถึง
มันบ่ถึง
เดี๋ยวนั่งนี่เลย
วันไหนลูก กินไว้นะแดดไล่แล้ว
นั่งเลย
เอากุ้งน้ำมันแข็งลูกน้ำอุ่นแล้ว กินกุ้งเลยมา เดี๋ยวเอาปลาเกลือมาข้าวเหนียว
เหนียว
เกลือบางทีมันยังเจียว อุ้ยข้าวเหนียว
จะล้างมือเดี๋ยวหนูล้างฮะ
นี่น้ำล้างมือ
เฮ้ยอิ่มบอกเหรอ ไอ้นี่ลามล้างมือ
พ่อต้อมมากินข้าวเด้อพ่อมากินข้าวเด้อ
หมวกกระเป๋าทองแห้งกันเด้อคู่นั้นน่ะ ลูกเคยอ่ะ นั่งใกล้ๆยายเนี่ย มันจะเจอเพิ่มมาอีกสองอ่ะ
นี่ละง่ายดิ แบ่งกุ้งมาเนี่ยนะคือว่าแบ่งกุ้งมาเนี่ย
ได้ตรงนี้จะพอใจนะ
เอาถุงแบ่งกุ้งมานะ
มานี่
นั่นแหละถุงมาแบ่งนะปลาหมึกมานะ
ถ้ามันห่อนเดี๋ยวมันเย็นมากที่เขาแสบเอากุ้ง
โอ้ยาย กำมังใหญ่กว่าเขาเลยอ่ะ
อ้าวพอ
แม่คนเดียว
พอ
ยังมาเข่าพ่อกันบ่
ลองขยับมาแล้วเมื่อกี้พอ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 
กินกลับมาเถอะ จับเยอะแยะ
มีก็หาในกูตำเนี้ยที่เขาอ่ะ
เอาอย่างอ่ะ
เถอะกินเถอะ
วางนอกเลยเนี่ย
จอเลย ตำเขาเรียกตำอะไรตำข้าวโพดแดดออกตำวันเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปะ
เมฆไม่มีบังเลย
ไม่ควรมานั่ง
<laughs> ไม่ทันแล้ว
โอ้ผมก็อยู่ผุด ข้างหลังเขา
ต้นมันก็บังไปเรื่อยไง
เราคอยไปหานั่งไหม
นั่งรถ
กินเถอะ
ไม่แดดไม่ร้อนเคยทำนามาก่อน
เอาหมูให้ยายนะหลิว
นี่
มือจับเลยพ่อ
เดี๋ยวไปครับ
มือจับเลยร้อนเลยไม่ค่อยติด แดดกินแล้วพอหมดไม่ทันจะได้
เอ๊ะมันนั่งจังเลย
เดี๋ยวมันก็ไปแป๊บเดียว
แล้วค่อยหาที่ใหม่
ทำกันดักอะไรเนี่ย
หอย โอ้ยตัวน้อย
หอยเชือก หอยดอง
เอาหมึกมาเลย
กินเขา ตามมัน ย่างแล้ว
ไปเอาหมึกมา
มันจะแข็งแล้ว
เคี้ยวไม่ให้
มันเริ่มหยาบแล้ว หมึกอะ
มันก็ถึงความเดือดเดือดแล้ว
เนี่ยมันก็มี
มันอยู่เนี่ยกับปุกใช่ไหมแม่น้ำจิ้มเนี่ยกับปุกแม่ ไม่ตา
ลองไปเปิดดู
กิน
อะไรน่ะเอาอะไร พอค่ะ
บอกไปพอไหมข้าวอ่ะ
น้ำซอสเหรอ
วันไหม มานำอยู่
เหลือไปเลยพวกนี้เรา
อยากกินกุ้ง
แกขบม
แดดห่อนพอแดดห่อน
สั่งของผัดกุ้งอยู่
เขาล่มไหมพ่อ
เอาเลยแบ่งกัน
ให้กินอย่างเดียวก่อน
กินแล้วหาเขาลมไหมของ
เฮ้ยเป็นหมึก
ตอนปูมันอยู่ร่มดิ
ไก่
นั่นไก่ค่ะพ่อ
ที่มันยังล่มอยู่เลยฮะ
เราเพิ่งทำมายี่ห้อ
แดดมันเดิน
ระดับหัวเราอะ
ฮะ
บ้านเรียนเนาะ
มีบ้านอยู่บนกองน่ะ เออมีคนอยู่
ไปไหมยายอะ
กลับมาแล้ว
ขึ้นเรือไปไหมถามมา
เออเนี่ยขึ้นเรือน่ะ
โบ๊ทไปไหม ไปไหม
ไม่ไปสปีดโบ๊ทไปเรือหางยาวก็ได้งั้นนั้น ว้าว
ลูกก็ลอกไป รับพวกเรามาไป
อยู่อิ่มหมดจะดู
พอครับ ผมกินแทนลูกผมอีก กินอะไรก็กินไม่หมด
ลูกเรางงเงี้ยเป็น
อืม
แล้ว
อ่ะแล้วไงยะ อันนี้ไม่มีคนกินเนาะ
เอาขอดยางขอดเลย
แล้วก็พอเลยไหม เดี๋ยวเราใส่ก็ของยายเพนไว้ยายใส่นี่ไว้ ใส่ของแม่แก่เนาะ
แล้วก็ปิด ปิดไปย่างอ่ะ
จะปิวมั้ง
ขอดเออนั่นน่ะ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
อยู่นี่เก็บเลย
ครับผม ยายเขาทอดไว้เนาะคนแก่เนาะ
ยายจะมา
ยายเขากลัวอด
ใช่ครับ
ได้บางเดือน
แล้วป่านไปไหนนะแม่นี่แก
ปลาร้า
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋อแม่โอเค
เดี๋ยวต้มตำนี่ไปนี่
กินได้เลย
มัน เอาไปแล้วมันก็นั่นแล้วนะมันอะไรเขาเรียกว่าเซ็งอะไรแล้วนะแม่
ไม่เป็นไรหนู
อ้าวแล้วแต่
เสียดายของแกเขาชอบ
ได้ ไม่ได้ว่าอะไร
ระวังแต่มันจะหกใส่เจ้าของ
แล้วก็ถึงเวลากินกัน
อ่ะเขาไปก็ไม่ให้กินแล้วครับวัน โอ้ เดี๋ยวแม่ทำให้ไหมแก อันนู้นนะ งานน้ำมานะ น้ำไม่แกกินแล้ว
เอาเด็ดหนูเอาเด็ดด้วย
เออ เดี๋ยว เอาละแม่จะเอาสายอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถุงไปให้แม่ยายนี่นะเอาไปตรงนั้น พวกไก่พวกอะไร เป็นถุงใส่ไปได้ ใส่
เขาบอกย้ายบ้านมาไงแม่ ย้ายบ้านมาด้วยไง
เอาไปไหน
เดี๋ยวข้างหน้าเอารถหกล้อมาแม่ เออถ้าเอารถหกล้อมาให้คนหน้าน่ะ
จอดไปต้องเอาคนตังค์เขาทำอย่างนั้นเอง
เดี๋ยวหกล้อมาคนหน้า
รถดีแพง แล้วแม่ก็มัดปาก
เออ ก็เขาก็ถามอยู่ว่าเช่าว่ามีถุงร้อนหมอ
นี่
เนี่ย
คงจะหาเห็น
เออเพิ่งหาเจอ
ให้ให้แม่เขาบอกเขามี
นะครับ
แม่เนี่ย
เดี๋ยวน้ำคนย้อนลงกระติกคือดีนะ น้ำเหนื่อยด้วย
แม่มันจะดีกว่าถุงนี้
ไม่ได้กินน้ำเย็น
ได้
เอาย้อนลงไปเลย
จะดูแบบ
เดี๋ยวผม
เวลานั้น
มีครับ ผมจะเอาน้ำแข็งใส่แล้วผมจะกินเนี่ย
ถ้ากินแล้วมันหก
มีหรือกินน้ำเปล่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมจะกินน้ำ
เอาแม่เอาเดินถุงเอาไปไว้เลย เดี๋ยวก็
แค่มาพี่นั่นนะ
อยู่ก็ แล้วเอาของแม่แกมารวมตรงไม้แม่
แม่หนูยังทำอะไรไม่เสร็จเลย เออ
เติมพลังเพลงก่อนพลัง เติม
พลังไม่มา
มีขยะไม่ใช่ไหมเนี่ยหนูฝากไปทิ้งมั่งนะ
อะไรจริงๆหาออสพวก ลงมาก แม่
โอ้ย เขาไปไหนกันหมดแล้ว
อร่อยอยู่
ข้าศึกหมาก็ตายอย่างเดียว
เยอะปวด
มือมันแผลบเต็มเนี่ย
ได้จะที
ไปทีนี้ หนึ่งสองสาม
ระดับหัวเราอะ
บ้านเขาไม่เลี้ยงอ่ะเนาะ
ฮะ
ตามบ้านไม่เลี้ยงเนาะ
มีบ้านอยู่บนกองน่ะ
เด้
เออมีคนอยู่
ไปไหมยายอะ
กลับมาแล้ว
ไปเร็ว
ขึ้นเรือไปไหมถามมาแล้วขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไปไหม
เออเนี่ยขึ้นเรือน่ะ
ไปไหม
น้ำลาก
ไม่ไปสปีดโบ๊ทไปเรือหางยาวก็ได้อันนั้น เปล่า
ลูกก็ลอกไปขึ้นไป รับพวกเราให้มาใส่
อยู่อิ่มเลยจะดู
พอครับ ผมกินแทนลูกผมอีก กินอะไรก็กินไม่หมด
ลูกเรางงเงี้ยเป็น
อืม
ตุ๊กตาที่มันเราบอกว่าให้หมาที่ไหนให้หมา
อืม อ่ะแล้วระยะ
หมา โอ้พ่อกับหมา
อันนี้ไม่มีคนกินแล้ว
เอาขอดยางขอดเลย
ไม่ต้องพอเลยไหม เดี๋ยวเราใส่ก็ของยายเพนไว้ยายใส่นี่ไว้ ใส่ของแม่แก่เนาะ
แล้วปิ๊กแล้วก็ปิ๊ก ปิ๊กไปย่างอ่ะน่ะ
มันจะปิวมั้ง
ไหน
บอก
เย็นร้านจะได้
พอเตอร์นั่นน่ะ
ใช้ที่เยอะเราเล่น
เดี๋ยวล้างมือก่อน
เกิดมา
ไปกินร่าง
อยู่นี่เก็บเลย
ครับผม ยายเขาทอดไว้เนาะคนแก่เนาะ
ยายจะมา
ยายเขากลัวอด
ใช่ครับ
ได้มองเงินเดือน
ข้าวเย็นกว่าเอง
ยาย
แล้วป่านไปไหนนะแม่นี่แก
ปลานู่นเนี่ยยายบอก
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋อแม่โอเค
เดี๋ยวส้มตำนี่ไปนี่
กินได้กินเลย
มัน เอาไปแล้วมันก็นั่นแล้วนะมันอะไรเขาเรียกว่าเซ็งอะไรแล้วนะแม่
ไม่เป็นไรหนู
เอาแล้วแต่
สั่งมาแล้วเสียดายของแกเขาทอด
ได้ ไม่ได้ว่าอะไร
ยายบอก แก
ระวังแต่มันจะหกแตกก็ของ
แล้วก็ถึงเวลากินกัน
เขาไปก็ไม่ให้กินแล้วครับวัน โอ้ เดี๋ยวแม่ทำให้ไหมแก อันนู้นนะ งานน้ำมานะ งั้นไม่แกกินแล้ว
ไม่หนูเนี่ยด้วย
เออ เดี๋ยว อะไรแม่จะเอาสายอะไรอะ
เดี๋ยวถุงไปให้แม่ยายนี่นะเอาไปตอนนั้น พวกไก่พวกอะไรที่ร้านมันเป็นถุงใส่จะได้ ใส่
เออ
แจกหัวไก่วิ่งเข้า
เขาบอกย้ายบ้านมาไงแม่ ย้ายบ้านมาด้วยไง
เอาไปไหน
เดี๋ยวข้างหน้าเอารถหกล้อมาแม่ เออถ้าเอารถหกล้อมาให้คนหน้าน่ะ
จอด เอาคนมีตังค์เขาทำอย่างนั้นเอง
เดี๋ยวหกล้อมาคนหน้า
รถดีแพง แล้วแม่ทำบ้า มักปากอ่ะ
เออ ก็เขาก็ถามอยู่ว่าเช่าว่ามีถุงร้อนหมอ
นี่
เนี่ย
คงจะหาเห็น
เออเพิ่งหาเจอ
ให้
นะครับ
แม่เขาบอกเขามี แม่เนี่ย
ย้อนน้ำคนย้อนลงกระติกคือดีนะ น้ำเหนื่อยด้วย
แม่มันจะดีกว่าถุง
ไม่ได้กินน้ำเย็น
ได้
เอาย้อนลงไปเลย
จะดูแบบ
เดี๋ยวผม
เวลานั้น
นี่ครับ ผมจะเอาน้ำแข็งใส่แล้วผมจะกินเนี่ย
ถ้ากินแล้วมันหก
มีริวกินน้ำเปล่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมจะกินน้ำ
แม่เอาเดินถุงเอาไปไว้เลย เดี๋ยว
แค่มาพี่นั่นนะ
อยู่ก็ แล้วเอาของแม่แกมารวมตรงไม้แม่
แม่หนูยังทำอะไรไม่เสร็จเลย เออ
พลังเรียกก่อนพลัง
หลังไม่มา
มีขยะไม่มีหนูฝากไปทิ้งมั้ง
อะไรคือหาว่าทุกคน แม่
โอ้ย เขาไปไหนกันหมดแล้ว
อร่อยอยู่
ข้าศึกหมาก็ตายอย่างเดียว
มือมันแผลบเต็มเนี่ย
ได้ก็ดี
ไปทีนี้ หนึ่งสองสาม
อ่ะ
น้ำปากเดียวเลย
โอ้ย